ชร
เอส ไอที
ไอชี
ไอชีด
มูนี่
โอ้ปากไป เอะ โอ้โหเจ็บพี่หลี
ผมพออยู่ที่
พลอยดูอะไรยาย
โอ้ยอยากดู
ดูอะไรจ๊ะ
ดูหมี อุ้ย ฮะจะไปรถตาบา มูมานี่มูมานี่
เราจะดูหมีโอ้โห
เออ
โอ้โห เออหนูไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ไม่มันเป็นอุบัติเหตุลูก มันเป็นอุบัติเหตุไม่เจ็บหรอกเอาเป่าเป่าเป่าน้องน้องเพชรเป่าเร็วเพชรเป่าเลยลูก เอาเป่าให้พี่พลอยเป่าให้พี่พลอยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวฉันยายเห็นอยู่เมื่อกี้นี่มาหนึ่งสองเอาบรึกกึก
ใครทำ
นั่นหายแล้ว
ใครทำ
อืม
หนูทำเหรอ
โอ้ยมากินหน่อยได้ไหมเนี่ย เละเลย
ไหนอ่ะอันนี้ก็จำเหมือน
ไม่กินหรอก
โอ้
พี่พลอยพี่พลอยทำหนู
กัน
โอ้
ไม่ทำหนูเหรอ ใครทำเนี่ย
พี่พลอยทำหนู
โอ้ยพี่พลอยทำแม่
โอ้โอ้
ให้คุณเลยเอ้ย
เออ
เอาไงอ่ะ
เออ หนูสงสารแม่เหรอลูก สงสารแม่ไหม เออสงสารแม่ นี่ทำ
อุ้ย
เออ โอ้โหโอ๊ยอันนี้ก็สโลว์มาใส่กล่อง โอ้ยทำไมเล่นละครเป็นดอก
เออ
เออ
แม่ดูดิ
เออ
อุ้ยมันจะ
โอ้น่ะ
ขาหักนะ
แม่ดูสิแม่ดูสิ
แม่ดูสิ ไอ้ไหนไหนไหนน้องเพชรทำอันนี้ให้แม่ดูสิ น้องเพชรทำ
แม่แม่แต่ดูสิ
โอ้โหยิงตัวเองอ่ะ เออเออ
เอา
เออ
ม
จะเป่าคาถามหา
โอ้โห
เอาท่อง
ด
เอ บี ซี
A B C D E F G H I J K L M N P Q R S
T U V W X Y and Z
อืมมันต่อกันเลยเห็นไหมมันต่อกัน
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ <laughs> อ่าคือคือยายสอนตั้งนานแล้วแหละ
คุณยายแทน
ฮะ
นายเอาตัวงานวันนี้แหละ
อ่า
จงบอกชื่อ
ตัวงานเลยนายอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่
ช่วยยายเก็บของเล่นนะคะ
เอาแม่แม่อมเพียงให้นับหนึ่งให้นับเลขคณิตให้หน่อย
แม่
จ้าจ้าน่ารักที่สุดเลย
อมเพียง
นับหนึ่งถึงสิบให้หน่อย
โอ้ ยายมีผู้ช่วย <laughs> ขนาดนี้ขนาดนั้น เก่งมากค่ะโอ้โห น่ารักที่สุดเลย
คำพูดเอวีที
อ้าวอันนี้ท่องหนึ่ง เอานับเลขให้หน่อยหนึ่งถึงสิบอมเพียง
A B C D
เอา
E F G I J L
ยายแอลยายแอล <laughs> แย่งกันแล้วยายแอลแย่งกันแล้ว
โอมเพียงจงหยุดร้องไห้ อ้าว โอมเพียง โอมเพียงหยุดร้องไห้ก่อน ไอ้ไม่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  หนูจงบอกอยากได้อะไร ไม้ถูพื้นเหรอ โอมเพียงพี่พลอยเอาให้น้องเร็วเพียง พี่พลอยเอามาให้น้องเร็ว
หนูยังไม่อาบน้ำเลยค่ะจะอาบตอนนี้ค่ะ
โอมเพียงพี่พลอย
จีจ้ามาเร็ว อืม
โอ้ตุตุ ดูพี่พลอย
มันชื่อลื่นนะ
อืมระวังลื่นนะเพชรถูบ้านอยู่พลอยถูบ้านอยู่ สะอาดหรือยังอะลูก
ไม่อยากเลย
ไม่สะอาดเลยถูอีกเยอะๆใส่น้ำยาหรือยัง อือหือสวยปิด โอ้โหสวยปิด โอ้โหสะอาดแล้วว่าเก่งมาก โอ้โหถูบ้านเนี่ยเก่งมากเลย